วันนี้เรามาวัดดูลูกสูบกันนะครับ หลังจากเราคว้านมาใหม่ ว่าแหวนมันจะห่างหรือมันจะถี่นะครับ ไปดูกันครับ หลังจากเราไปคว้านมาเสร็จนะครับ เราก็จะมีแหวนอันนึง เราก็จะยัดแหวนใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะนำลูกสูบมาครับ ลูกสูบก็ตัวที่เราคว้านมาแล้วครับ นำมายัดใส่กระบอกสูบไปเลยครับ ยัดใส่อย่างนี้นะ ยัดลงไปเลยปึ๊บ แล้วเราก็จะมาดูร่องแหวนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นแหวนร่องแหวนจะเป็นยังไง โอ้ชิดมากเลยนะ แทบจะมองไม่เห็นนะ ลองมาดูแสงกันครับ เห็นไหมครับ นิดเดียวเองครับ ลักษณะอย่างนี้ก็โอเคนะครับ ถ้ามีห่างมาเยอะมาก หรือเป็นมิลสองสามมิลอย่างนี้ก็ไม่ไหวอะโอเคครับ